ดีคุณบ๊อกกี้ค่ะ รางวัลอะไรคะคุณ
รางวัล Best Music of the Year สาขา Female Artist ค่ะ
ยังตื่นเต้นไหมคะคุณ
สุดๆเลยค่ะ
สุดๆไปเลยเอาความรู้สึกวันนี้ก่อนดีกว่า
เพราะว่า ดีใจมากค่ะ ดีใจมากๆที่ได้มายืนในเวทีที่บอกค่ะ เพราะว่า ตอนนี้รู้สึกว่า ทุกคนทำให้วงการ T-pop มีสีสันมากๆ แล้วก็วันนี้ไม่คิดว่าแบบจะได้ด้วยซ้ำแต่ว่าดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณโตตี้ค่ะ
ตอนไปจับรางวัลบนเวที moment นั้นเป็นยังไงคะคุณ
ขนลุก <laughs> ขนลุกมากเลยค่ะ
ได้เตรียมคำพูดมาได้พูดหมดไหม
ไม่ได้เตรียมเลย ไม่ได้เตรียมเลยค่ะมาเชียร์เพื่อนๆอยากมาดูเฉยๆค่ะ
แต่ก็คือเป็นคำพูดจากใจเลย
ใช่คือจริงจริงๆไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องพูดเพื่อตัวเองเลย
บนเวที
แต่ว่ารู้สึกว่าพูดเพื่ออยากจะบอกทุกคนจริงๆว่าทุกคนในวงการ T-pop ตอนนี้ตั้งใจทำเพลง ตั้งใจทำให้ตั้งใจสร้างทำให้เป็น inspire ของศิลปินหลายๆคนรวมถึงโบด้วย
คุณอยากจะขอบคุณอะไรแฟนๆบ้างฮะที่ทำมีส่วนที่มีรางวัลนี้เกิดขึ้น
ขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจ แล้วก็ติดตามผลงานของ Bowkylion อยู่เสมอ ก็สัญญาว่าจะจริงใจกับผลงานให้ดีที่สุดเหมือนที่ผ่านมา
เมื่อกี้ได้แท็กมือกับคุณบิวกิ้นด้วยคุณ
ใช่
มารับรางวัลไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนคุณบิวกี้
ไม่ได้เจอกัน จริงๆก็เจอกันนะ สักระยะหนึ่งแต่ก็ ค่ะ
แต่เมื่อกี้เขาทักว่าคุณสวยขึ้น
ไม่จริงอ่ะ
คิดว่าเรื่องจริงหรือฉีดยา
คิดว่าฉีดยาค่ะไม่คิดว่าโกหกแล้วเดี๋ยวค่อยไปด่ากันทีหลัง
รู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นไหม
ไม่นะ
คุณรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นไหม
รู้สึกว่า หน้าดูปลอมขึ้นอย่างนั้นดีกว่า
มันยังไงได้มีอัพสวยมาใหม่หรือเปล่าหรือยังไง
อัพสวยมาใหม่ก็พูดได้ใช่ไหมคะ พูดพอได้พูดพอได้ไม่มีอะไรค่ะก็แค่มีเติมไขมันนู่นนี่นั่นเฉยๆค่ะ
พอได้อยู่
โอ้
ให้มันมีความเติมเต็มเกิดขึ้น
ย เอาจริงกำลังเต็มเลยค่ะแล้วก็ เพิ่งเติมเมื่อวานวันนี้มาเลยค่ะ
มันอกมั่นใจขึ้นไหมคุณ
ยัง ไม่ยังเลยค่ะยังบวมอยู่
ยัง ไงมันก่อนหน้านี้มันโดนทักเหรอว่ามัน
ใช่ ไม่
ผอมเกินไป
คือพอดีเหมือนรอบที่แล้วที่ได้มีการไปทำนู่นนี่นั่นก็เหมือนมีเติมไขมันไว้แล้วไขมันเหลือก็เลยมาเติม
อ๋อก็เลยไปเติมเพิ่มหน่อย
เติมปุ๊บกลับไทยปั๊บมาที่นี่ปั๊บเลย
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเหรอ
ใช่แน่ก็คือบวมใช่
เนี่ยได้
มันเป็นเรื่องนี้ไปได้ยังไงคุณแม่
แต่หลังวันนี้แบบคุณเซ็กซี่ขึ้นนะกับภาพเซ็กซี่ล่าสุดด้วยโชว์บันทาย
ไม่ตรงนี้เดี๋ยวจะปฏิวัติตัวเอง
ทำไมอะคุณ
ไม่รู้เหมือนกันก็รู้สึกว่า ภาพลักษณ์ที่เราเซ็กซี่หรืออะไรภาพที่เราแสดงออกไปบางทีเราก็บางอย่างเราก็ชอบแต่งแต่ว่าอยากจะบอกว่าเราก็สุดท้ายเราก็เป็นศิลปินเราเป็นนักร้องสิ่งที่เราโชว์ไม่ใช่ร่างกาย สิ่งที่เราโชว์ก็คือเพลงต่อให้เราแต่งตัวยังไงก็ตามสุดท้ายสิ่งที่คนฟังก็คือเพลง
คือรู้สึกมันไม่ใช่ทางเหรอยังไง
ก็ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ให้คนโฟกัสขนาดนั้นค่ะหมายถึงว่าการแต่งตัวมันก็เหมือนเป็นโฟกัสมันเป็นเปลือกด้านนอกเหมือนเป็นปกอัลบั้มหรือเป็นปกหนังสือเล่มนึงที่ทำให้คนอยากอ่าน
อ๋อ อ๋อกลัวมันขัดกับ ศิลปินเหรอยังไงคุณโบกี้
ก็ไม่นะคะแต่ว่าแค่อยากทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบคือเราไม่ได้กะจะมาเพื่อแบบโอ๊ยฉันจะเน้นเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่อะไรแบบนั้น
เออ อ๋อไม่อยากให้คนไปดูเวนั้น
ใช่ใช่ใช่ก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าก็นั่นแหละ
เออก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์เป็นแบบ นานๆทีไปอย่างงี้ปะ
ก็หวังว่า
เออส่วนเราชอบไหมสำหรับลุคนั้นล่าสุด
ลุคที่เซ็กซี่มากๆเหรอคะก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะแต่ก็มีบ้างก็โอเค
เออ อันนั้นที่สุดในชีวิต
อันไหนอ่ะ
อันโจบันท้าย
มันมี
ที่จุยน้ำไงคุณ
อ๋อคืออันนั้นว่ายน้ำค่ะ
เออ
ตอนแรกไม่กะคอนเทนต์แต่ว่าเออก็ถ่ายกันนิดนึงก็ได้เห็นแสงย้อนๆ
เออ แต่ไม่ได้ที่สุดในชีวิต
<laughs> ไม่นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออมาอย่างนี้ได้ไง
มาเรื่องนี้ได้ยังไงเติมหน้าเติมอะไร
ฮอตดูฮอต โออีเป้ ให้แกไปนะ ฮอตฮอต